คนทำกิน Channel สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับคลิปวิดีโอที่จะมาแนะนำวิธีการทำเครื่องดื่มเมนูต่างๆนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีทำ เครื่องดื่มคาปูชิโน่เย็นนะครับแต่ว่าเป็นแบบ original style นะครับ แบบ original style ก็หมายถึงเป็นคาปูชิโน่หรือว่าเครื่องดื่มที่ไม่มีรสหวานหรือว่าไม่มีส่วนผสมของนมข้นหวานหรือว่าน้ำตาลนะครับผม ส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำนะครับ ให้เรากลั่นน้ำเอสเปรสโซ่นะครับที่ปริมาณ 60-80 ml นะครับ ขึ้นอยู่กับ แก้วนะครับแต่ละขนาดนะครับในที่นี้ผมใช้น้ำเอสเปรสโซ่อยู่ที่ 80 ml นะครับผม หลังจากที่เราได้น้ำเอสเปรสโซ่ตามที่ต้องการแล้วนะครับก็ให้เราเตรียมน้ำแข็งนะครับในแก้ว 18 ออนซ์นะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราเทน้ำกาแฟเอสเปรสโซ่ลงไปนะครับ ส่วนผสมต่อมาที่เราจะต้องใช้ก็คือเป็นนม สดพาสเจอไรส์นะครับในที่นี้ผมใช้เป็นยี่ห้อเมจินะครับฝาสีน้ำเงินนะครับ ที่ปริมาณ 30 ml ครับผม เติมตามลงไปเลยนะครับผม แล้วก็ส่วนผสมสุดท้ายเลยที่เราต้องใช้ก็จะเป็นฟองนมครับ ฟองนมนี้จะเป็นฟองนมเย็นนะครับ ให้เราเทลงไป แล้วอาจจะแต่งหน้าด้วยผง อบเชยหรือว่าผงโกโก้หรือผงช็อกโกแลตก็ได้นะครับเพื่อความสวยงามนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูคาปูชิโน่เย็นแบบ original style นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชม channel คนทำกินนะครับหวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงจะมีประโยชน์กับตัวท่านนะครับ ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ หรือว่าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็คอมเมนต์สอบถามได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้นะครับ ที่สำคัญเลยก็อย่าลืมกดปุ่มที่ปุ่มติดตามนะครับ และอย่าลืมกดที่ปุ่มกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโออื่นๆที่ผมจะแนะนำ ให้ชมภายใน ครั้งต่อไปนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ